วันนี้ไฟที่บ้านดับนะคะ ทุกคนเพราะไม่ได้จ่ายค่าไฟ <laughs> เห็นไหมทุกคนผลบาทผลไฟแดงๆเขาไฟมาเลยค่ะแต่ไฟหนูคือไม่มา เดี๋ยวเราก็จะเอารถของเรามาเสียบหม้อหุงข้าวรอนะจ๊ะพี่ๆ โอ้ยวาสนาข่อย เกิดแต่กับหนู ตลอดระยะเวลาเดี๋ยวเราจะไปหุงข้าวกันนะคะพี่ๆ วันนี้ไฟเราถูกตัดไฟนะคะทุกคน แต่ว่าเราตายไปแล้วเราก็มาหุงข้าวนะคะ ตัวนี้ช่างเขาไม่ได้ใส่เสื้อก็เลยอาจจะถ่ายแค่เห็นตรงขา เราก็มาใช้ตัวแบตของเราตอนนี้ใช้อยู่แปดร้อยสี่สิบสามนะคะ แปลงไฟสิบสองโวลต์ให้เป็นไฟบ้านเพื่อจะมาใช้กับหม้อหุงข้าวของเรา เพราะว่าเรามีเตาแก๊สอยู่แล้วนะคะ พี่ๆเราก็ค่อยเอาเตาแก๊สไปทำกับข้าวเนาะ แล้วก็ช่างเขาก็กำลังเอารถมาจอดนะคะ ก็เลยยังสตาร์ทไว้อยู่นะคะ พี่ๆเนี่ย มีรถมีรถบ้านก็ดีอย่างหนึ่งเพื่อฉุกเฉิน <laughs> โอ้ยอย่าหัวดี
เนี่ยขึ้นมา
วาสนาข่อย เดี๋ยวเด้อค่ะเก็บของก่อน
รีวิว
อันนี้ก็ซื้อโคกกับซื้อสากมาใหม่เด้อค่ะ เพราะว่า อยากแบบมีโคกสากคนละอันนะคะ ทุกคนเพราะแบบก็ต้องยกขึ้นยกลงเนาะ เผื่อเราจะไปคือไปได้เลยผงชูรสยังหาซื้อข้างหน้าได้ แต่ว่าโคกสากนี่นั่นคือหาซื้อบ่ได้เซเว่นบ่มีขาย
ไปดับรถก่อน
เออเดี๋ยวให้ช่างเขาดับรถอย่าลืมอันนั้นเด้อ อย่าลืมค่าเกียร์ ปลดเกียร์ก่อนแน่ไฟเราก็ใช้ไฟนี้นะคะ ทุกคนนี่ต่อสายมาเลย นี่ ต่อสายมาใช้นะคะ ตอนนี้ กำลังอันนี้อยู่ฮึดฮึดฮึดอยู่นะคะ พี่พี่
พอเด็กหุงข้าวกิน
นี่ อันนี้ก็ไฟตัวนั้นคือเป็นไฟที่ชาร์จแบตหนูก็เลยเอามาใช้ก่อนนะคะ พี่รถบ้านเราก็กำลังฮกอยู่นะคะ นี่ นี่แหละค่ะ ขย้อนแต่ว่ามีแอปพลิเคชันพ่อได้จ่ายก่อนเลย เพราะว่ากระสันก็ต้องมือไม่ก็ต้องไปจ่ายอยู่ทางอื่นนะคะนี่นี่ เอา ใช้ไปค่ะ เพราะว่าถ้าหุงหม้อหน่อยบ่ได้เด้อค่ะ ทุกคนเพราะเขามีหมาอยู่ก็เลยต้องหุงหม้อใหญ่เด้อค่ะพี่ๆอ้าว ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะคะ อย่างน้อยไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็หุงข้าวที่บ้าน เพราะว่าไฟถูกตัด <laughs> อย่าหัวเด้ นี่ เปิดพัดลมเอาก่อนค่ะแอร์อย่าเพิ่งเปิดเผื่อไฟไม่ได้มาวันนี้ตอนนี้หรือยังไงนะคะ เราก็ยังมีเอ่อ ไฟใช้นะคะ พี่ๆแอร์นอนมาสั่นเถานี่ รถคุณปู่บัดดี้ของเราใช้ประโยชน์ให้สูงสุดไปเลยจ้า
ตามจริงมันอันนี้ได้อยู่แต่ว่ามัน
แล้วก็เพราะว่าตอนนี้คือน้ำอาบน่าจะมีแค่จำกัด เราอาบน้ำนี้ได้นะคะ ทุกคนนี่ เพราะว่าเอ้ยเออได้ เพราะว่าเขามีอันฉีด เอาลงไปอาบได้ก่อนได้นะคะนี่ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยหนูจะมา อันนี้เตียงให้ให้ดู นะคะ ดัดแปลงเตียงให้เบิงนี่ ใช้ประโยชน์ของเราจ้า เดี๋ยวเราจะมารอว่าหุงข้าวสุกไหมตอนนี้กินอยู่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบสอง วัตต์หรือโวลต์ ดับเบิลยู นะคะ วัตต์เนาะนี่ เพราะว่าตอนนี้เขากินไฟหลายค่ะทุกคน แต่คันหมอนิดหน่อย
แต่ก็เสียบ
แมนมันก็เสียปะนันน้ำนี่ค่ะ พัดลมน้ำมันบ่
พัดลมใส่จากหม้อโดยตรง
โอเค
ใส่สิบสองโวลต์
อืม มันก็มีหลายส่วนนะคะเดี๋ยวแต่พอสิประดิษฐ์ประดอยออกมาค่ะตัวนี้ใส่กับหมอโดยตรงเลย ค่ะเดี๋ยวอีกมันดนอยู่ได้พ่อหมอมันใหญ่ นะคะรถของเรานะคะคุณปู่ของเราใช้ประโยชน์ ให้สูงสุดไปเลยจ้าไม่ได้ไปไหนก็หุงข้าวกินอยู่บ้านนี่แหละเพราะว่าโดนตัดไฟจ้า ยามใดสิมาเนาะ ทุกคนตอนนี้เหมือนได้ยินเหมือน เหมือนมีรถมาจอด ไม่รู้ว่าเขามาต่อไฟให้ไหมไม่แน่ใจ <laughs> ขอให้เขามาต่อไฟให้หนูนะทุกคนไฟหนูอยู่ตรงนู้น ตอนนี้เราไม่มีไฟใช้เลยบ้านเรามืดแต่ว่าเรามีไฟในรถ ถ้าเบิ้งได้อีกข้าวนึงค่ะตืดตืดตืดบอ น่าจะไม่ใช่นะรถคันโน้นโอ๊ยมาแต่ว่ารถมาเขามาต่อไฟหาเอ้ารอต่อไปจ้ะอุ้ยมาเร็วอีหลี เขามาต่อไฟ <laughs> ไฟมาแล้วจ้าโอ้ยข้าวสุกพอดี ขอบคุณนะคะ อย่างน้อยเราก็มีข้าวอันนี้แล้วไฟก็มาพอดีแล้ว <laughs> พอนุกเปิดไฟไว้ตั้งแต่เว้นแหละทุกคนตั้งแต่หาโมงมามาคือไฟปติดนะคะนี่มาแล้วนะจ้าไฟมาเรียบร้อยแล้ว มาแล้วไฟมาแล้วโอเค
หุงข้าวสุกพอดีกับไฟกับมา
หุงข้าวสุกพอดีเลยไฟก็มาขอบคุณนะคะ นี่ข้อดีของการมีรถบ้านของเรา <laughs> นะคะได้ยินเสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันมาติดอีดี เขาเขาไม่หนีบอเออโอเค นี่อย่างน้อยเราก็มีข้าวกินนะคะทุกคนโอเคเพกับเขากันเด้อ โอ้ยคอนเทนต์วิ่งตามตลอดเลยนะทุกคน อยู่ดีๆคอนเทนต์ก็มาเพราะลืมใจเขาไฟ <laughs> ขอบคุณค่ะ